ว่าจะเป็นธงใหม่ใช่ไหมฮะธงเก่าไม่อยู่เลยเนาะ ถ้า
ใช่ใช่
ถ้าเกิดธงเก่าอยู่เนี่ยเราจะรู้เลยว่าในธงเนี่ยจะมีรางวัลจากอินเตอร์มากมาย นะน่าจะติดไม่หมดนะฮะเพราะว่าเป็นสโมสรที่เคยมีสมาชิกมาก ถึงสามสิบกว่าท่านมาก่อนเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆหลากหลายขอชื่นชมนะครับในการทำกิจกรรมของสโมสรไลออนวงเวียนใหญ่ปีบริหารนี้เราเน้นการไม่เรี่ยรายกัน เน้นนะฮะเป็นเป็น เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจ ไม่อยากจะเห็นบัญชีหางว่าวในไลน์แหละว่า ร่วมกันทำกิจกรรมอย่างไรอย่างไรอย่างไร มันเป็นความกดดันมันไม่ได้ความเอ่อการทำกิจกรรมด้วยความสมัครใจแต่มันเป็นความกดดันรายชื่อผู้ว่าการมีแล้วรองหนึ่งมีแล้วอะไรเงี้ยรองสองยังไม่มีได้ไงเราก็ต้องบริจาค แล้วผลสุดท้ายมันคืออะไรอ่ะ ทำให้องค์กรของเราอ่อนแอไปเรื่อยๆ การที่ท่านทำกิจกรรมแล้วท่านเอา จากสมาชิกของตัวเองที่มีความรักความศรัทธามีความมั่นใจในโครงการที่ท่านจะทำท่านประชาสัมพันธ์ไปถึงคนข้างนอกให้เขามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ยั่งยืนขอมอบเสียงตบมือให้กับกิจกรรมสโมสรของ วงเวียนใหญ่นะ ที่จริงการคุยกับคนมากมาก หลักสิบหลักร้อยมันเป็นการคุยง่ายแต่การคุยกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่ยากกว่า เพราะว่ายังไงคนมากๆใช้อุปทานหมู่ได้ ในการที่จะโน้มน้าวทำให้เขาคล้อยตามเรา มันได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยครับที่รายบุคคลเลยคุณมีความต้องการอะไรคุณอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันยาก จะทำอย่างไรล่ะให้เขามีตอบสนอง คล้อยตามกับเรามันยากเพราะแต่ละบุคคลเนี่ยมีความโดดเด่นมีความต้องการไม่เหมือนกัน อย่างผมมาสโมสรไลออนวงเวียนใหญ่เนี่ยผมถือว่าคุ้มนะครับ อย่างคุยกับท่านอดีตผู้ว่าการภาคท่านเดียวก็จบแล้วเพราะว่าอะไร ไทย ฝรั่งเศสอังกฤษพูดได้หมดเพราะงั้นสิ่งที่ท่านรู้สิ่งที่ท่านพูดได้เนี่ยมันเป็นเคล็ดลับของการดูดวิชาความรู้ของหลายๆองค์กร ผมอยากรู้อะไร ผมก็ถามท่านท่านก็ตอบเพราะงั้นท่านจะหาสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมมากกว่าใน Google เอามาให้ผมเพราะงั้นผมเนี่ยจะมีเคล็ดลับดูดวิชาความรู้จากผู้ใหญ่หลายๆท่านที่จะเข้ามาให้ผมเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ สามารถบริหารจัดการ ในรูปแบบต่างๆที่เกิดความหลากหลายและเกิดเป็นตัวตนของตัวเองได้มากกว่า นะครับที่จริงแล้วการที่เรามาพูดคุยเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่เรื่องพิธีการเท่านั้นเองแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมกันมาอย่างมากมายอย่างเช่นปีบริหารเนี้ยผมก็ได้ ทำงานร่วมกับท่านไลออนณัฐลินีวรรณมโนไนย ซึ่งท่านเองนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งบุคคล ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับไลออนเยอะ มีข้อมูลเกี่ยวกับไลออนเยอะแต่ชื่นชมท่านนะว่า ท่านเองเนี่ย สามารถที่จะ ลดข้อครหาได้ บางครั้งอ่ะเราจะบอกว่าเฮ้ยวงเวียนใหญ่ใครเป็นนายกปีนี้ โอ้โหนายกตลอดกาลอีกแล้วเหรอ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมันเป็นอย่างนี้เลยแข่งกันมาสองคนเลยแล้วเฮ้ยใครจะเป็นนายกได้เยอะกว่ากันแข่งกันมาเลยแต่ว่าผมว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี สามารถที่จะลงแล้วเอาคนอื่นขึ้นมา การทำงานอาจจะไม่เหมือนกันการทำงานอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ว่าต้องเปิดโอกาสให้กับกลุ่มคนใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับสโมสรได้มีบรรยากาศในการทำงานที่ ทันสมัยและอัปเดตตลอดเวลาส่วนนายกที่ผ่านพ้นไปแล้วก็เป็นพี่เลี้ยง เขายังมีคุณค่าเขายังมีตำแหน่งต่างๆในภาคก็ทำหน้าที่ไป นะครับซึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีการ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้คุยกันตลอดเวลา ชื่นชมนายกสโมสรไลออนวงเวียนใหญ่เป็นอย่างยิ่ง ไปทำกิจกรรมของท่าม่วงไปทำกิจกรรมที่อื่นๆเอาครอบครัวไปด้วย พาครอบครัวไปด้วยทำให้เขารู้แล้วแหละว่าองค์กรไลออนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเฉพาะในภาคของเราเนี่ยมันมีความหลากหลาย มีหลายสโมสรที่ช่วยกันที่ร่วมสนับสนุนด้วยกันให้ทำกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพและกิจกรรมหาทุนกิจกรรมในการทำกิจกรรมบริการก็มีกิจกรรมที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นแล้วแต่ชุมชนใครที่จะ มีผู้ต้องการการเสิร์ฟจากเราในรูปแบบไหนเขาก็จะเสิร์ฟได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในไลออนเนี่ยตอนนี้มันมีสี่คอด้วยกัน คอแรกคือ member member ที่ดีเนี่ยจะต้องเกิดการประชุม ทำให้เขาเองเกิดความสนุกในการเข้าร่วมประชุมเพราะฉะนั้นตำแหน่งนายกผู้นำสูงสุดของสโมสรเนี่ยท่านจะต้องทำให้เกิดการประชุมให้ได้ เดือนละครั้งอย่างน้อยนะเดือนละครั้งเป็นการประชุมสามัญแล้วทำอย่างไรอ่ะให้สมาชิกเนี่ยเข้าร่วมประชุมกันมากที่สุดและให้เขาเกิดความสนุกและมีคุณค่าในการเข้าร่วมประชุมนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจนกระทั่งเขาเกิดความเชื่อมั่นว่าองค์กรไลออนของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่และเป็นองค์กรของมวลมนุษยชาติจนกระทั่งสามารถที่จะเชิญชวนเพื่อที่มีกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกได้ อันดับที่สองก็คือว่าการที่เราเองพัฒนาผู้นำ การที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ผมกำลังพัฒนาตัวเองเหมือนกันให้กลายเป็นผู้นำ แม้กระทั่งเราเองดำรงตำแหน่งสูงสุดของภาค เราเองก็ยังจะต้องพัฒนาผู้นำ ไม่หยุดนะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆไม่มีใครหยุดที่จะเรียนรู้ไม่มีใครหยุดที่จะต่อยอด เพราะปัจจุบันนะครับนักวิชาการนักรู้นักปราชญ์อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆเราจะต้อง ตามคนเหล่านั้นให้ทันและเกาะตามกระแสให้ทันถ้าเราเกาะกระแสไม่ทันเราเองก็อาจจะเอาจากระบบเมื่อเอาจากระบบเวลาพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเขาก็จะบอกว่า ผู้ว่าไม่ต้องมาแล้วผู้ว่าอยู่เลี้ยงหลานที่บ้าน ไม่ต้องมาเพราะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเพราะว่าบางคนนะฮะที่เขาบอกว่าทำไมอดีตผู้ว่าการภาค จึงเวลานั่งขึ้น head table เนี่ย เอ่อคนที่เป็นอดีตผู้ว่าการภาคหลายๆปีแล้วจะค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆแต่หลายๆองค์กร ผู้ว่าหรือว่า อดีตผู้นำสูงสุดเนี่ยจะนั่งติดกับ ประธานในที่ประชุมนะฮะแต่ว่าเขาจะของไลออนเนี่ยจะให้คนที่เป็นอดีตผู้ว่าพศมากๆหมายความว่าเป็นผมเป็นท่านธนากรเป็นท่านสุจิตาเป็นท่านกำพลเนี่ยก็จะเรียงกันไปอย่างนี้ เพราะงั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ว่าหรือผู้นำเนี่ยมันมีการอัพข้อมูลกันตลอด อดีตผู้ว่าที่ผ่านพ้นไปแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลเพราะงั้นผู้ว่าที่เพิ่งผ่านพ้นเนี่ยจึงสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงผู้ว่าการภาคได้ ก็เหมือนกัน ในที่ประชุมนะฮะ นายกสโมสรเพิ่งผ่านพ้น ปกติแล้วจะต้องมานั่งประกบกับนายกสโมสรปีปัจจุบันเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงส่วนนายกสโมสรปีอื่นๆก็ต้องมานั่งข้างล่างแล้วนะฮะโดยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นนะองค์กรของเราสร้างผู้นำ แล้วกิจกรรมดีๆของสโมสรไลออนเนี่ยมีหลายหลักสูตรมีหลายโปรแกรมมากเพื่อที่จะพัฒนาเรา ให้อยู่ใน กลุ่มวงจรเครือข่ายที่เรามีความต้องการอย่างเช่นอบรม เอ็ม ซี อบรม เอ็ม ซี เพื่อใช้ในการ บริหารจัดการการจัดการประชุมบริหารจัดการเรื่องการทำกิจกรรมบริการภาคสนาม เราก็สามารถที่จะ เอาวิชาการอบรม เอ็ม ซี เนี่ยเข้าไปใช้ในการบริหารจัดการตรงนั้นได้โดยเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ควบคุมบริบทนะฮะแล้วก็อบรม อี แอล แอล ไอ สำหรับอของท่านอุบหนึ่งเนี่ยใครที่จะเป็นนายกในปีบริหารหน้าครับมีไหม มีไหม
วันวันนี้ยังไม่มา
ยังไม่มาเนี่ยแต่มีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นั่นนะฮะท่าน ท่านนะฮะจะต้องเข้าโปรแกรมอบรม อี แอล แอล ไอ
อืม
สำหรับผู้นำ คนที่จะกลายเป็นผู้นำก็คือนายกในปีถัดไปจะต้องเข้าสู่การอบรมโปรแกรมนี้
ครับ
ส่วน เอ แอล แอล ไอ สำหรับคนที่จะไปเป็นประธานเขตประธานภูมิภาคหรือรองผู้ว่าการภาคจะเข้าสู่การอบรมโปรแกรมนี้เพราะฉะนั้นการอบรมของไลออนนะครับจะมี เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่งั้นเราจะนึกเลยว่าเฮ้ยทำไมไลออนมันมีการอบรมเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดเข้าไปดูในโครงสร้างของการอบรมจริงๆนะ มันมีน่าจะประมาณเกือบห้าสิบโปรแกรม แล้วตอนนี้ผมเพิ่งเข้าไปดูใหม่ๆมันมีหลักสูตรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่เราเองเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกไลออนแล้วเราเข้าไปดูข้อมูลในอินเตอร์เนี่ยมันจะมีหลักสูตรโปรแกรมการอบรมต่างๆอันนั้นนะครับมันเป็นหัวข้อและวิชาสำเร็จรูปที่เขาตกผลึกแล้วเขาเอามาตีพิมพ์เพื่อให้ที่ สมาชิกของสโมสรเราอะเข้าไปศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะมาพัฒนาองค์กรของเราอย่างเช่นการบริหารความขัดแย้ง แน่นอนครับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเนี่ยมีความขัดแย้งไม่มีใครคิดเหมือนกับเราหรอก อย่างกิจกรรมมอบรถ ฉุกเฉินรถกู้ชีพ แน่นอนในสโมสรก็ต้องมีความขัดแย้ง แต่เรายังไงจะบริหารความขัดแย้งให้เป็นความลงตัวที่เหมาะสมเพื่อที่จะทำกิจกรรมบริการ กิจกรรมทาสี วัดสังฆจายเงี้ย บางคนบอกว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆค่าใช้จ่ายไม่เยอะแต่ที่จริงอ่ะมันมีความไม่ลงตัวทางด้านความคิดในนั้นอยู่ เราจะบริหารความไม่ลงตัวทางด้านความคิดอย่างไรให้มีความลงตัวกัน นั่นครับเรื่องนี้ทำให้ สมาชิกคนหนึ่ง ในหน้าสมาชิกอีกคนหนึ่งไม่ได้เสียผลประโยชน์หรือไม่เสียหน้าด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิชาของไลออนที่ทำให้พวกเราเองเนี่ยทำยังไงอ่ะที่อย่างที่อดีตผู้ว่าการภาคพูดนะท่านไลออนดรประเสริฐนะครับ ผู้ว่าเขาบอกว่าเราเป็นสมาชิกเนี่ยไลออนเนี่ยเราจะต้องพูดแต่เรื่องดีๆ เรื่องไม่ดีไม่ต้องพูดนะครับ อันนี้ก็จริงมันจะทำให้เราเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปที่ไหนก็ไม่ได้เป็น ข้อโต้แย้งกับใคร บางคนเนี่ยครับ ไปที่ไหนบอกคุณไม่ต้อง อ้าปากหรอกเขารู้ ว่าไอ้ไอ้ตัวปากยาวๆอยู่ในปากของคุณคุณอ้าปากมาก็รู้แล้วว่าหืมมีเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดบางคนไปแต่ตัวเรื่องไปเอาข้างหน้าเพราะเป็นคนที่หาเรื่องกับคนอื่นได้ทุกที่นะครับแต่ว่าเรามาเป็นไลออนนะครับเราไปที่ไหนเราจะต้องพูดอย่างไร ให้เขาเองเนี่ยคล้อยตามในสิ่งที่เราต้องการเอากิจกรรมนั้นไปประชาสัมพันธ์ไปพูดคุยให้เขาเข้าใจ นะครับอย่างกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะแล้วท่านไลออนณัฐลินีกับท่านไลออนสุดาสิงห์ก็ทำมาตลอดต่อเนื่องไซเฟิร์ส ผมไปดูในเงินของภาคเรานะยังสามารถที่จะผ่าตัดตาต้อกระจกได้เยอะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเราเองก็ต้องเติมเข้าไปด้วยนะเติมเข้าไปในกองทุนด้วยเพราะว่า กิจกรรมใดอ่ะที่มันมีมาใช้แล้วไม่เติมเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมด การผ่าตัดตาต้อกระจกเนี่ยเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ ให้กับคนที่ไม่มีทุนทางเรื่อง ปัจจัยที่จะให้เขามองเห็นและทำให้ตาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำงานในการประกอบอาชีพของเขาให้มันดีขึ้นนั่นนะครับถ้าเกิดว่าบางครั้งอ่ะเราเอาสิ่งของไปให้เขามันก็หมด อย่างที่เขาพูดนะครับ เราไม่สามารถเลี้ยงใครได้ตลอดนะ เราเอาอาหารมื้อเช้าไปให้เขา มื้อเที่ยงเขาก็หิว เอาอาหารมื้อเที่ยงไปให้เขามื้อเย็นเขาก็หิวแล้วเราอาจจะคอยป้อนเขาตลอดเวลาเหรอไม่ไม่ใช่เราก็ต้องให้เครื่องมือเขาให้วิธีการเขาให้เขาสามารถหากินเองได้ เนี่ยครับเป็นวิธีการของไลออนแล้วไลออนจริงๆแล้วนะ เราเองเวลาทำกิจกรรมอ่ะเราต้องลงพื้นที่ เราต้องลงภาคสนามเราต้องลงชุมชนถ้าเราลงชุมชนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยเขามีความต้องการอะไรบ้าง เราเห็นแล้วเราก็เอาสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยไปให้ ไม่ใช่ว่าหลายๆคนน่ะ โอกาสน้อยที่จะลงชุมชน เวลาท่านนายกพูดอะไรมาโอเคอ่ะสนับสนุนด้วยช่วยด้วย สองพัน เสร็จแล้วบางครั้งมันไม่ตอบโจทย์ความต้องการของเขา มันก็ทำให้เขาเองเนี่ยไม่ได้เกิดความรู้สึกดีๆกับองค์กร เหมือนกับว่าเวลาจัดกิจกรรม Lion Day ครับ โทษนะฮะ เราเข้าไปเลยในชุมชน แจกคูปองเลย ท่านไลออนจะเอ่อเอาข้าวสารมาแจกท่านนะ วันนั้นนะให้ท่านไปรับที่นั่นที่นี่นะ ก็แห่กันมา ถามว่าบางคนผมเห็นแล้วก็น่าน่าสงสารตัวเองเหมือนกันนะ บางคนก็มีความพร้อม มีความพร้อมเยอะ แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะเขาอยู่ในชุมชนนั้น เขาก็ออกมารับถุงยังชีพกับเรา มันก็เลยทำให้จริงๆแล้ว เราเองอะทำอะไรแล้วไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราจะมีและเกิดคุณค่าสูงสุด การที่เราทำกิจกรรมที่เกิดคุณค่าสูงสุดนะครับ เราจะต้องไปหากลุ่มเป้าหมาย อย่าให้กลุ่มเป้าหมายเข้ามาหาเรา ถ้าให้กลุ่มเป้าหมายเข้ามาหาเรามันง่าย แต่ว่ามันจะไม่เหลืออะไรเลยนะ มันไม่เหลืออะไรเลย อย่างชื่นชมกิจกรรมวันไลออนสากลบริการที่ผ่านมาที่กรุงเทพนะ ที่ข้างหน้าเนี่ยสโมสรไลออนวงเวียนใหญ่ ได้มีทีมประชาสัมพันธ์มาทำคลิปวิดีโอนั้นให้ แล้วเราก็เห็นนะคลิปวิดีโอนั้นโหเป็นคลิปวิดีโอที่มีคุณค่านะ เราสามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอนั้นนะครับ อาจจะมาซอยให้มันสั้นอีกนิดนึง เพื่อที่จะส่งส่งต่อไปให้กลุ่มเป้าหมายเราได้ดู อันนั้นนะครับก็จะทำให้คนอื่นที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกไลออนเนี่ยเกิดความเข้าใจและเกิดความประทับใจในกิจกรรมของเรามากยิ่งขึ้น และคลิปวิดีโอนั้นนะเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่ง หรือเป็น legacy project อย่างหนึ่งก็ได้ ที่สามารถที่จะแชร์ต่อโดยไม่มีต้นทุนอะไรแล้วนะเอามาใช้ซ้ำเรื่อยๆ เอามาใช้ซ้ำเรื่อยๆ ตราบใดที่เจ้าของคลิปไม่ฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์นะว่าเดี๋ยวนี้มันอันตราย มันอันตราย แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราเองเนี่ยมาทำกิจกรรมอย่างเงี้ย แน่นอนนะครับ เราทำเพื่อการกุศลอะไรก็ได้ที่ช่วยเหลือคนอื่น เรายินดีทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นมีเอ่อ member การประชุม มี leader แล้ว แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมบริการ ก็สุดยอด แล้วกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องประชาสัมพันธ์ สโมสรไลออนวงเวียนใหญ่รู้สึกจะหายไปนะช่วงนี้นะ การประชาสัมพันธ์ในโลกโซเชียลนะฮะ ลองดูกิจกรรมดีๆของท่านนะฮะ ส่งต่อให้คนทำหน่อยหนึ่งนะ ส่งต่อให้คนคนที่ทำแล้วเขาเองก็อาจจะทำคลิปทำอะไรก็ได้ ในรูปแบบที่มันร่วมสมัยที่ทำให้หลายๆคนสามารถมองเห็นและสามารถแชร์กันได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วตรงเนี้ยมีต้นทุนแค่เวลานิดเดียว แล้วหลังจากนั้นก็เป็นทรัพยากรที่เป็นสินทรัพย์ที่สามารถที่จะหมุนเวียนได้หลายรอบมาก ลองดูนะครับว่าเราจะต่อยอดอย่างไรนะครับ แล้วจริงๆแล้วไลออนโรงเรียนใหญ่มีท่านอดีตประธาน อดีตนายกสโมสรและอดีตอดีตนายกสโมสรและอดีตผู้ว่าอยู่เนี่ยเป็นเสาหลักอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปตั้งสโมสรซีฟู้ดนะราชพฤกษ์ซีฟู้ดนะครับ <laughs> ไม่ต้องนะ
ร้านเฉยๆพอ
นะนะเอาร้านเฉยๆเนาะไม่ต้องไปตั้งนะเออ อยู่วงเวียนใหญ่เนี่ยดีแล้วนะครับก็ช่วยๆกันนะครับแล้วพยายามหาคนใหม่เข้ามา สิ่งที่สำคัญเลยเอ่อช่วง สองสาม ปีเนี่ย ต้องพูดตรงๆนะขออภัยที เอ่อ นายกของเราอ่ะ อาจจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไลออนน้อยหน่อย คือบางครั้งนะ บอกตรงแล้วว่าเราเชิญคนที่ประสบความสำเร็จในชุมชน เชิญคนข้างนอกเข้ามาแล้วกระโดดเข้ามาเป็นนายกเลย บางครั้งเขายังไม่รู้หรอกว่าไลออนเราคืออะไร
ต้อง
บางทีก็รับภารกิจหน้าที่เลย บางทีก็งงเหมือนกันอ้าวไหนเธอบอกว่าไลออนนี่ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสนะ อ้าวทำไมต้องมีการประชุมสภาด้วย ทำไมต้องมีการประชุมสโมสร ทำไมต้องมีการประชุมภาคด้วย ทำไมต้องมีสารานุกรมด้วย ทำไมต้องมีโครงการนู้นโครงการนี้มากมายทำไมต้องบริจาค แอล ซี ไอ เอฟ ด้วย บางคนบอกโอ้มันไม่ไหวอย่างนี้ฉันรับไม่ได้ แล้วเมื่อเขาลงจากตำแหน่งนายกไปเขาก็หาย เพราะงั้นลองดูว่าเอาใคร ที่เป็นเพื่อนเรา ที่มีความต้องการมีเป้าหมายเดียวกันเอาเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไลออนก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยพยายาม cheer up ให้เขาให้เป็นนายกสโมสรเขาจะเป็นนายกสโมสรที่ดีและเขาจะอยู่กับเราได้นานแต่ถ้าเกิดว่าเอาเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาขึ้นเป็นนายกเลย เสร็จแล้ว ลงจากตำแหน่งนายกแล้วไม่รู้จะไปไหนละกลับบ้านเหมือนเดิม นะครับลองดูนะครับว่าท่านนายกเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าหนึ่ง เอ่อเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับไลออน พอสมควรแล้วเพราะเป็นนายกปีนี้เป็นปีที่สองเนาะเป็นปีที่สอง
ต้องให้ครบสามปี
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ครอบครัวก็ครอบครัวก็รู้จักไลออนดีนะเพราะไลออนของเราเองเป็นผู้ให้นะครับแล้วก็เราเองก็จริงๆแล้วถ้าท่านนายกไปเห็นเพื่อนๆต่างสโมสรนะแล้วมันจะเกิดความสนุก
จะได้เก่งกว่านี้
แล้วสิ่งนั้นนะครับจะทำให้เราเองมีความรู้ข้อมูลต่างๆเรื่องราวต่างๆเยอะ ผมมาอยู่ไลออนเนี่ยทำให้ผมเองปล่อยวางเรื่องของตัวเองได้เยอะมาก แล้วอย่างที่อดีตผู้ว่าการภาคบอกครับยิ่งให้ยิ่งได้ จริงๆอ่ะเรื่องราวหลายๆอย่างมันเข้ามาหาเราเนี่ยโดยที่เราเองเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอ่ะ เขาเรียกว่าโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเรา ไม่งั้นเรายิ่งให้มากเท่าไหร่โอกาสมันก็จะเข้ามาแต่ถ้าเกิดเราไม่ให้เนี่ยโอกาสมันก็จะไม่วิ่งเข้า เหมือนบางคนนะครับอยู่เฉยๆอ่ะ ยังถูกหวยได้ บางคนให้แสวงหาอย่างไรมากมาย ตัวเดียวก็ยังไม่เข้านะ ลองดูนะครับว่าการทำบุญจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืน ที่เขาบอกครับสิ่งที่จะตามเราไปครับทรัพย์สินเงินทองครับไม่มีอะไรตามเราไปเลยนอกจากบุญกับบาปเท่านั้นเองนะครับโอเคครับท่านมีอะไรจะสอบถามผู้ว่าการภาคบ้างไหมครับเชิญเลยครับมีคำถามอะไรบ้างไหมครับ
อ่าก็
มีไหมครับท่านนายกครับ
เอ่อคงคงไม่มีอะไรท่านก็ชัดเจนนะท่านพูดได้ครอบครอบคลุมนะฮะ
อ่าฮะ ครับก็ขอบคุณนะครับถ้าเกิดว่าท่านสงสัยเรื่องราวเกี่ยวอะไรกับในไลออนนะครับในไลออน Create สามหนึ่งศูนย์ บี Create นะ
ครับ
ในนั้นนะครับผมจะตั้งมอตโต้เอาไว้เลยตั้งไว้เลยว่าห้องนี้มีคำตอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคำถามทุกข้อสงสัย ส่งไปในห้องนั้นจะมีคำตอบมาหาท่าน เพราะว่าเราเองไม่จำเป็นต้องเอ่อมีความลับมีอะไรกับใครเพราะว่าการบริหารงานที่ทำให้สมาชิกมีความรู้มีข้อมูลเกี่ยวกับไลออนเยอะที่สุดมากที่สุดนั้นนะครับ เราเองจะทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นและเราเองมีหน้าที่อย่างเดียวคือพัฒนาสมาชิกให้กลายเป็นผู้นำในวาระต่อไปก็ขอขอบคุณสโมสรไลออนวงเวียนใหญ่อย่างยิ่งนะครับที่จัดสรรเวลาทำให้ผมมาได้เจอเจอกันในรูปแบบของพิธีการแต่จริงๆแล้วครับผมเองเนี่ยอยากให้เกิดมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสื่อสารกันนอกรอบได้ตลอดนะครับขอขอบคุณครับ